สวัสดีค่ะ เจอเจอกับเซลล์น้องเออีกแล้วนะคะ ใครบอกว่ารถมือสองดอกเบี้ยแพง บอกเลยว่าฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยนี้ใช้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติ และวันนี้น้องเอยังมาพร้อมกับยาริสนะคะ เข้าใหม่เป็นยาริสเอทีฟทรง สี่ ประตูนั่นเองนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ดจดสิบแปด คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เป็นสีดำสีเดิมสีโรงงานนะคะ สวยทั้งภายนอกและก็ภายในนี่บอกเลยว่าใหม่มากๆ ใครได้คันนี้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะคะ เดี๋ยวตามไปชมรถคันนี้แบบจัดเต็มรอบคันกันค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของ ยาริช เอทีฟ ทรงสี่ประตูนั่นเองนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ดจดสิบแปด ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคันนี้ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์แล้วยังผ่อนถูกนะคะ ที่สำคัญรุ่นนี้เป็นเครื่อง พันสองร้อย ประหยัดน้ำมันสุดๆกันไปเลย ขับได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย สีดำสีเดิมโรงงานนะคะ สีนี้บอกเลยว่านานๆกว่าจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ปีนี้บอกเลยว่าเป็นคันแรกนะคะสำหรับ ยาริช เอทีฟ ดำนะคะ นี่ ได้ยางใหม่กันเลย ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ สำหรับ ยาริช เอทีฟ นะคะ ราคากลางสูงมาก จะมีประวัติหรือไม่มีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้รถคันนี้กับโปรโมชั่นเด็ดๆเดือนนี้นะคะ จองรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ออกรถภายในเดือนนี้ รับโปรช่วยค่างวด ห้าพัน บาท และขับฟรีถึงปีหน้ากันไปเลยนะคะ ผ่อนอีกทีกุมภา นี่เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำตัดลายน้ำเงินแบบนี้นะคะ ข้างในกว้างมากสำหรับรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้ หน้าจอฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ ใช้งานได้ดีปกติพวงมาลัยจับง่ายกระทัดรัดนะคะ ให้ดูถุงด้านบนก่อนยังไม่มีรอยแกะนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางยืดขาได้สะดวกสบายนะคะ ให้ดูนะคะ ความใหม่ของตัวรถ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ สามารถโทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ